สวัสดีครับนะครับ ร้านสมจัน ซาวด์ บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ 065 094 5779 นะครับอ่ะก็ตอนนี้เรามีสินค้ามือหนึ่งนะครับนำเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Power Amp 4 Channel นะครับนำส่งโดยตรงนะครับนำเข้าจากจีนนะครับ จากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ เป็น Power Amp 4 Channel นะครับ เป็นรุ่นไหนนะครับ ก็มาชมกันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตขายของไปด้วยนะครับผมนะครับปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ DBX นะครับ DBX นะครับมีเบรกเกอร์ในตัวหน้า 2 หลัง 8 นะครับ 1,490 cross DBX นะครับ 1,290 มิกเซอร์ XL 12 นะครับ 14,900 นะครับ แล้วก็มี cross นะครับ cross DBX นะครับ แยกเสียงนะครับ แล้วก็ไมค์ลอย JBL นะครับ VM 500 นะครับ สัญญาณดีนะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้นะครับ 1,290 บาทนะครับ เป็นปลั๊กไฟ DBX นะครับ แล้วทีนี้มาดูสินค้ามือ 2 ของเรานะครับ เป็น Power Amp TTE Switching T26S นะครับ 14,900 บาทนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ ก็เป็น Power Amp ที่ใช้ในระเบียบวาทศิลป์นะครับ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ เสียงดีนะครับ เสียงดีมากๆเลยนะครับ ข้างละ 3 สบายเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น XL Series นะครับ XL 1200นะครับ 5,900 บาทนะครับใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ แล้วก็ Power Amp Pro Eurotech นะครับ ตัวนี้ก็ 4,700 บาทนะครับ Power Amp ประกอบ 7,500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ติดจองนะครับแล้วก็ตัวนี้อีกนะครับ ตัวนี้ Power Show Power นะครับ 5,500 บาทนะครับ ตัวนี้มิกเซอร์ดังปกติทุกช่องนะครับ ก็ 4,900 บาทนะครับ มีปลายทางทุกชิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะว่ามันเป็นแอมป์อะไร เอาเดี๋ยวไงก็เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ เดี๋ยวฝากท่านผู้ชมติดตามนะครับใน EP ต่อไปเด้อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะหนักนะครับ แล้วก็มีซองกล่องด้วยนะครับยังไม่เราจะไม่ถนัดนะครับ เวลาแกะกล่องนะครับผม